เสือใบแผงฤทธิ์ตอนที่3นิวัฒน์นำพวกโจรบุกเข้าทางหลังตึกตามแผนการที่ตกลงไว้กับเสือใบพวกสมาคมลับต้องแบ่งแยกกำลังกันไปทั่วและบัดนี้หน่วยเชิดดำได้ทำการล้อมไว้อย่างหนาแน่นแล้วประกายไฟวูบวาบออกจากปากกระบอกปืนยิงเร็วตามช่องหน้าต่างทุกหน้าต่างสมาคมลับทุกคนสู้อย่างดุเดือดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวก่อให้ประชาชนตกใจตื่นอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันM3 กระบอกหนึ่งโผล่ออกมาจากหน้าต่างเฉลียงตึกชั้นบนแล้วระดมยิงลงมาเบื้องล่างกระสุนปืนต้องเชิดดำสิ้นชีวิต2คนและเสือใบนั้นถ้าหากเขาไม่รีบหมอบราบกับพื้นเขาก็คงสิ้นสุดชีวิตในตอนนั้นด้วย ขุนโจรต้องเสียชีวิตบริวารไปต่อหน้าต่อตา2คนเขาก็เดือดดาลทันทีเขาตะโกนสั่งบริวารเขาให้ล่าถอยออกไปยึดที่มั่นริมคันคูสมุนโจรแปลกใจไปตามๆกันที่สั่งล่าถอยทั้งที่การรบกำลังประชิดติดพันแต่อย่างไรก็ตามคำสั่งของเสือใบเป็นคำสั่งอันเคร่งครัดที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างฉับพลัน หน่วยเชิดดำพากันล่าถอยยังมีระเบียบเรียบร้อยขุนโจรล้วงมือลงไปในย่ามซึ่งสะพายอยู่กับบ่าหยิบวัตถุกลมๆขึ้นมามันคือลูกระเบิดมือแบบของทหารสหประชาชาติมีอำนาจระเบิดอย่างร้ายแรงเขามองขึ้นไปที่ตัวตึกแล้วก็ชักสลักนิรภัยออกขว้างระเบิดมือลอยละลิ้วไปที่ตึกหลังนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวอำนาจผลักดันทำให้ตึกด้านซ้ายพังไปแถบหนึ่งเสือใบยิ้มออกมาได้สมาชิกเลือดกับเหล็กแตกตื่นเสียขวัญแต่แล้วสักครู่เดียวฝ่ายเชิดดำก็ได้รับการตอบแทนในทำนองเดียวกัน ระเบิดมือสองสามลูกถูกขว้างลงมาจากหน้าต่างตึกชั้นบนแล้วระเบิดลั่นพวกโจรต้องหมอบราบกับพื้นดินชิ้นส่วนระเบิดต้องสมุนโจรเสือใบอีกคนหนึ่งเสียชีวิต ขุนโจรตะโกนเรียกสมุนเขาคนหนึ่งซึ่งประจำเครื่องพ่นไฟเจ้าหนุ่มฉกรรจ์ในเครื่องแบบเชิ้ตดำวิ่งฝ่าหากกระสุนปืนเข้าหาเสือใบทันที ไอ้น้องชายคลานเข้าไปด้านขวาเผาตึกหลังนี้เสียให้ราบเร็วจัดการให้เรียบร้อย โดยไม่ต้องซักถามอะไรอีกเชิ้ตดำร่างสูงใหญ่ปฏิบัติตามคำสั่งขุนโจรทันทีเขาคลานเข้าไปยังตัวตึกใกล้เข้าไปแล้วใกล้เข้าไปไม่หวาดหวั่นกับกระสุนปืนยิงเร็วที่ระดมยิงกราดมาราวกับห่าฝน ไฟฟ้าเดินทางดวงหนึ่งฉายกราดมาต้องร่างของเลิศพนักงานพ่นไฟแห่งหน่วยเชิดดำขณะที่เขาเตรียมให้เครื่องพ่นไฟของเขาสเตนกระบอกหนึ่งก็รัวขึ้นกระสุนสองสามนัดถูกขาและท้องเลิศขบกรามแน่นต่อสู้กับความเจ็บปวดยังคานเข้าไปจนได้ระยะทำงานของเครื่องพ่นไฟครั้นแล้วอาวุธทันสมัยของกองโจรเชิดดำก็เป็นเปลวเพลิงวูบเป็นทางสว่างโลดปะทะเข้ากับตัวตึกด้านหน้าชั้นล่างบังเกิดให้เพลิงไหม้ลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็ว เครื่องพ่นไฟฉีดไฟเข้าไปตามประตูหน้าต่างบริเวณซ่องของสมาคมลับสว่างจ้าราวกับกลางวันสมาชิกเลือดกับเหล็กหลายคนถูกเปลวไฟไหม้เนื้อไหม้ตัวล้มลงตายเกลื่อนกลาด เลิศมานะกัดฟันทำงานในหน้าที่อันสำคัญของเขาทั้งที่เขาถูกยิงอีกหลายนัดพวกสมาคมลับช่วยกันระดมยิงเขากระทั่งเขาล้มลงสิ้นใจตาย เสือใบผุดลุกขึ้นหยิบลูกระเบิดมือออกจากย่ามอีกหนึ่งลูกกระชากสลักนิรภัยแล้วขว้างไปที่ตัวตึกทำให้เกิดเสียงระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่นแล้วเขาก็ตะโกนสั่งบริวารเชิ้ตดำให้กระจายกำลังล้อมตึกใหญ่หลังนี้ไว้เพื่อระดมยิงสมาชิกของสมาคมลับซึ่งกำลังหลบลี้หนีภัยยังสับสนอลหม่านไม่มีกำลังใจสู้รบอีกต่อไปแล้ว พวกเลือดกับเหล็กต่างหนีเอาตัวรอดวิ่งออกทางประตูด้านหลังตึกบางกระโดดออกตามหน้าต่างรอบตึกแต่แล้วหน่วยเชิ้ตดำก็ระดมยิงทุกคนที่ออกมาจากตึกจนล้มกลิ้งไปตามๆกัน ขุนโจรยืนอยู่ข้างต้นไม้ต้นหนึ่งเขาแลเห็นใครคนหนึ่งกำลังปีนขอบหน้าต่างชั้นล่างจะกระโดดลงบนพื้นดินเสือใบยกทอมสันขึ้นแต่แล้วเขาก็ไม่อาจสังหารเหยื่อเขาได้เพราะแสงเพลิงที่กำลังไหม้บ้านส่องสว่างจ้าทำให้เขาแลเห็นสมาชิกสมาคมลับคนนี้เป็นสตรีเพศ หล่อนกระโจนลงมาบนพื้นดินแล้ววิ่งตรงเข้ามาทางเขาขุนโจรร้องสั่งบริวารไม่ให้ยิงหล่อนแล้วสั่งให้จับกุมตัวไว้เขาไม่ได้สนใจอะไรกับเชลยสาวเขามากไปกว่านี้เขาสอดสายสายตามองหาเหยื่อเขาต่อไปสมาชิกเลือดกับเหล็กที่วิ่งหนีไฟออกจากตัวตึกถูกยิงตายล้มกลิ้งอีกหลายคนเสียงระเบิดยังดังกึกก้องตลอดเวลา ตัวตึกหลังใหญ่ถูกเพลิงไหม้ทั่วทั้งหลังแล้วพวกก่อการร้ายหลายสิบคนถูกไฟคลอกตายและหนีออกมาได้ก็ต้องเป็นเป้ากระสุนปืนที่เชิ้ตดำตั้งหลักยิงอยู่รอบบ้านในที่สุดขุนโจรก็สั่งให้บริวารเขาล่าถอยเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นเพราะอย่างไรเสียตำรวจคงระดมพลยกมาที่นี่ใน 2-3 นาทีนี้ หน่วยเชิ้ตดำล่าถอยออกจากบ้านพร้อมเชลยสาวซึ่งเป็นธิดาของสนิทหัวหน้าสมาคมเลือดกับเหล็กนั่นเองหล่อนสวมสโลงกลอมเท้าสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวมีผ้าแพรคลุมศีรษะอายุหล่อนไม่เกิน24 ปีสาวและสวยพริ้งแสงเพลิงจับต้องใบหน้าหล่อนและเห็นได้ถนัดหล่อนอยู่ในความควบคุมอย่างแข็งแรง กองโจรเชิ้ตดำได้เดินทางกลับถึงค่ายใหญ่เมื่อเวลารุ่งอรุณของวันใหม่พอดีการเดินทางกลับเบตงไม่ได้เร่งร้อนอะไรนักเพราะสมุนโจรบางคนต้องกระสุนบาดเจ็บต้องประคับประคองกันมาตลอดทางพอสว่างและเห็นหน้ากันได้ถนัดรถจี๊ปทั้งสองคันก็แล่นเข้าสู่ประตูค่ายท่ามกลางป่าสูงของยะลาซึ่งในเวลาที่กล่าวนี้กองโจรเชิ้ตดำตื่นนอนแล้วกำลังฝึกหัดแถวเป็นกิจวัตรประจำวันกัน รถจี๊ปทั้งสองคันแล่นมาหยุดที่หน้าเสาธงประจำค่ายบรรดานายโจร 3-4 คนที่อยู่รักษาค่ายรีบวิ่งเข้าหาประมุขของเขาเสือใบก้าวลงจากรถจี๊ปคันหน้าอย่างสง่าผ่าเผยยกมือวันทยาหัตถ์รับความเคารพจากพวกโจรแล้วฟังรายงานจากนายโจรคนหนึ่ง ขอบใจน้องชายกลับไปฝึกกันต่อได้ เสือใบพูดยิ้มยิ้มแล้วหันมาทางหน่วยเชิ้ตดำที่กำลังพากันลงจากรถสายตาเขาสิ้นสุดลงที่ใบหน้าเชลยสาวขุนโจรจ้องตาเขม็งมองดูหล่อนแม่สาวงามอยู่บนรถด้วยกิริยาท่าทางที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเสือใบอดนึกชมความงามของหล่อนไม่ได้ หล่อนเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในสายตาของเขาใบหน้าอิ่มเอิบแก้มเป็นพวงในตาคมคิ้วดกดำจมูกโด่งรับกับริมฝีปากจิ้มลิ้มพิมพ์เพลา พี่ใบจับกันมาทำไมครับเสือใบถามนายเขาเบาๆเสือใบขมวดคิ้วย่นผมกลัวพวกเรายิงตายเลยสั่งให้จับไว้พูดจบเขาก็เดินเข้าหาหล่อนหญิงสาวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพลั้นใจ น้องสาวโปรดบอกฉันสิเธอเป็นใคร หล่อนตอบอย่างแง่งอนเป็นใคร คราวนี้เสือใบเผยตัวหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> กล้าพูดห้วนๆอย่างนี้กับเสือใบเธอรู้จักเสือใบไหม หล่อนมองดูเขายังโกรธแค้นในตาดุๆนั้นทำให้ขุนโจรรู้สึกเอ็นดูมากกว่าน่ากลัวน้ำตาหล่อนไหลคลอหน่วยหล่อนยิ้มแค่นๆแล้วพูด นี่น่ะเหรอเสือใบหลอกได้แต่เด็กอมมือหรือคนโง่น่ะสิเสือใบถูกยิงตายเป็นนมนานแล้ว ขุนโจรอมยิ้มหันมาทางผู้ช่วยของเขานิวัฒน์คุณช่วยบอกเธอให้เข้าใจหน่อยว่าผมคือเสือใบจอมโจรหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยและยังไม่ตายตามที่เธอเข้าใจ นิวัฒน์สั่นศีรษะ ไม่เอาละครับท่าทางดุชะมัดคงเหี้ยวไม่ใช่เล่นนั่งซักผมมาตลอดทางซักอะไรซักยังไงเสือใบถามยิ้มยิ้มสายตาเขาจ้องอยู่ที่ใบหน้าหล่อนก็ซักว่าพวกเราเป็นโจรคณะไหนแล้วทำไมถึงพาพวกไปปะทะกับพวกเลื่อยกับเหล็กซึ่งบิดาเธอเป็นหัวหน้าครับแล้วคุณตอบว่ายังไงไม่ได้ตอบอะไรเลยครับเชลยสาวของเสือใบค้อนนิวัฒน์ทันทีแล้วพูดเสียงเครือเหมือนกับจะร้องไห้ คนผีนึกว่าเป็นใบ้ที่แท้ก็พูดได้ สองขุนโจรมองดูหน้ากันแล้วยิ้มให้กันเสือใบถอนใจหนักเงยหน้ามองดูหล่อนฉันเรียกเธอว่าอย่างไรดีเธอชื่ออะไรจ๊ะคนยะลาเขาเรียกฉันว่าบุหลงบอกฉันหน่อยเถอะท่านจะจับฉันมาทำไมกันทำไมไม่ยิงฉันทิ้ง เสือใบแกล้งปั้นหน้าบึ้งตึงทำให้แววตาอันดุดันของบุหลงเปลี่ยนเป็นเกรงกลัวหล่อนทราบว่าเขาเป็นนายโจรค่ายนี้แต่หล่อนยังไม่เชื่อว่าเขาคือเสือใบเพราะหล่อนทราบมาว่าเสือใบถูกยิงตายไปตั้งครึ่งปีแล้ว บุหลง ขุนโจรครางเสียงหนัก แปลว่านกคงเป็นนกยูงทองหรือคีรีบูนที่ช่างพูดโปรดอย่าหาว่าฉันล่วงเกินเลยบิดาเธอเป็นใครคุณพ่อฉันชื่อสนิทหัวหน้าสมาคมลับเสือใบพูดต่อถูกแล้วหล่อนตอบห้วนๆแล้วก็ยกฝ่ามือทั้งสองปิดหน้าร้องไห้กระซิกโธ่คุณพ่อของฉันคุณพ่อคงถูกไฟคลอกตายหรือถูกยิงตายแล้ว คราวนี้เสือใบรู้สึกสงสารและเห็นใจหล่อนไม่น้อย บุหลงฉันเสียใจมากที่ต้องสังหารคุณพ่อเธอตลอดจนพรรคพวกคุณพ่อเธอเพราะสมาคมเลือดกับเหล็กเป็นศัตรูสำคัญของประเทศไทยถูกล่ะก็เราไม่ใช่คนไทยนี่นะถึงแม้คุณแม่ฉันเป็นคนไทยฉันก็ต้องสืบเชื้อชาติมาจากบิดาฉันโปรดให้ใครไปส่งฉันเถอะอย่ากักตัวฉันไว้เลยญาติพี่น้องฉันที่ยะลาก็ยังมีหล่อนร้องไห้ขุนโจรนิ่งอึ้งไปสักครู่ความรู้สึกบอกตัวเองว่าบุหลงเชลยสาวคงได้รับการศึกษาอย่างดี น้องสาวเราจำเป็นต้องกักตัวเธอไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของพวกเราแต่ฉันขอรับรองด้วยเกียรติยศว่าเธอจะไม่ได้รับอันตรายใดๆจากกองโจรเชิ้ตดำของฉันเลย หล่อนมองดูเขาด้วยความสงสัยยิ่งบุคลิกลักษณะท่าทางเขาสง่าผ่าเผยไม่น่าเป็นโจรเลยและบริวารที่ยืนห้อมล้อมเขาอยู่ก็ล้วนอยู่ในระเบียบวินัยอันดีงามท่านเป็นใครจ๊ะหล่อนถามเสียงเครือฉันไม่อยากจะเชื่อว่าท่านคือเสือใบจอมโจรถูกแล้วบุหลงฉันคือเสือใบมันเป็นความเข้าใจผิดของตำรวจและประชาชนต่างหากที่เข้าใจว่าฉันตายเสือใบยังไม่ตายง่ายๆหรอกจ้ะบุหลงน้องสาวลงจากรถเถอะฉันจำเป็นต้องกักตัวเธอไว้จนกว่าฉันจะแน่ใจว่าเธอไม่มีอันตรายสำหรับพวกเราแล้วฉันจะปล่อยเธอเป็นอิสระ บุหลงก้าวลงมาจากรถคราวนี้ขุนโจรได้แลเห็นเรือนร่างของหล่อนอย่างถนัดชัดเจนบุหลงเป็นหญิงที่เต็มไปด้วยความงามคนหนึ่งหล่อนยืนเผชิญหน้าเขาในระยะใกล้ชิดหยาดน้ำตาไหลคอหน่วยกรุณาฉันเถอะจ้าฉันอยากกลับยะลาหากฉันทราบแน่นอนว่าคุณพ่อฉันตายฉันก็จะไปอยู่ปัตตานีกับลุงฉันฉันจะอยู่ที่นี่ได้อย่างไรฉันกลัวไม่มีอะไรน่ากลัวเสือใบพูดยิ้มยิ้มพวกเราเป็นโจรที่มีศีลธรรมและมีระเบียบวินัยอย่างดีน้องสาวเธอต้องพักอยู่กับฉันก่อนขึ้นบนเรือนเถอะฉันจัดห้องให้เธออยู่และหาเครื่องใช้ไม้สอยให้ได้ บุหลงสั่นศีรษะช้าๆจะให้ฉันอยู่ร่วมบ้านเดียวกับท่านเหรอ <laughs> ทำไมถ้าเธอคิดว่าฉันเป็นนายโจรที่มีใจเหี้ยมโหดไม่ปลอดภัยสำหรับเธอฉันจะหาที่พักให้เธออยู่ใหม่ไปอยู่กระท่อมทางหลังค่ายเราก็แล้วกันแต่ว่าตรงนั้นติดกับป่าสูงมีเสือลายพาดกรป้วนเปี้ยนทุกคืน แล้วเขาก็หันมาทางหมู่บริวารของเขาเฮ้เอาเฉลยข้าไปขังไว้กระท่อมหลังค่ายไม่ต้องควบคุมตัวหรอกหนีออกจากค่ายก็ถูกเสือกินตายอยู่แล้ว ใบหน้าบุหลงซีดเผือดหล่อนรีบพูดกับเสือใบทันที งั้นให้ฉันพักอยู่กับท่านที่นี่ก็แล้วกัน ขุนโจรเกือบจะหัวเราะเขามองดูหล่อนแล้วยิ้มให้เธอคงดื้อและแสนงอนใช่เล่นอายุเท่าไหร่แล้วเธอเนี่ย หล่อนไม่ตอบเสือใบหันมาพยักหน้ากับผู้ช่วยของเขากระต่ายป่าตัวนี้คงทำให้ค่ายเชิ้ตดำของเราคึกคืนขึ้นนะผู้หญิงที่งอนอย่างนี้ผมชอบแฮะน่าเอ็นดูพิลึกแต่ถ้างอนมากเกินไปคงไม่ได้ความและการปะทะระหว่างพวกเรากับสมาคมเลือดกับเหล็กนั้นผมก็ต้องแถลงความจริงให้พี่น้องชาวยะลาได้ทราบไว้นิวัฒน์เตรียมพิมพ์คำแถลงการของกองโจรเชิ้ตดำแจ้งถึงเรื่องปะทะประชาชนทราบพิมพ์สัก10 ฉบับก็พอแล้วส่งคนของเราให้เอาคำแถลงการไปปิดที่จังหวัดเอาเป็นคำแถลงการของพี่ใบหรือกองโจรเชิ้ตดำครับคุณโจรตอบทันทีของกองโจรเชิ้ตดำผมยังไม่อยู่ในฐานะแสดงตัวได้แต่กองโจรเชิ้ตดำอาจมีขึ้นได้อีกเพราะใครก็รู้ผมมีบริวารมากมายและการรบกันระหว่างกองโจรเชิ้ตดำกับกองพันตำรวจผสมเมื่อ6 เดือนที่แล้วมาตำรวจก็ยอมรับว่าพวกโจรเชิ้ตดำตีฝ่าวงล้อมหนีรอดไปได้ทำให้เรียบร้อยนะน้องชายตอนสายผมจะส่งคนเข้าไปในเมืองพร้อมคำแถลงการของเราครับเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยในชั่วโมงนี้ผมเชื่อว่าประชาชนชาวยะลาคงตื่นเต้นไม่น้อยถ้าทราบว่ากองโจรเชิ้ตดำเกิดขึ้นอีก ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะเสือใบสั่งให้บริวารของเขาไปพักผ่อนกันได้แล้วหันมาทางบุหลง น้องสาวขึ้นบนเรือนพักฉันเถอะทำใจเธอให้แจ่มใสขอรับรองด้วยเกียรติยศของฉันฉันจะเอ็นดูเธอให้เหมือนกับเธอเป็นน้องสาวฉันคนหนึ่งตลอดเวลาที่เธออยู่ในความคุ้มครองของฉันเธอจะไม่ได้รับภัยอันตรายใดๆเลย พูดจบเขาก็ยกมือจับแขนหล่อนพาเดินขึ้นบนเรือนความสุภาพเรียบร้อยและบุคลิกลักษณะของขุนโจรทำให้บุหลงมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามแม่สาวงามก็ร้องไห้อีกเมื่อนึกถึงบิดาบังเกิดเกล้าของหล่อนบุหลงมั่นใจเหลือเกินว่าพ่อของหล่อนคงสูญเสียชีวิตไปแล้ว